เห็นว่าร้านที่นี่เปิดใหม่ด้วยนะเราไปกินกันเถอะ
ไป
แย่ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราอยู่ในช่อง
โดอี
เย่โดอี
เย่ เย่ไปกัน
เราก็ไม่รู้นะคะว่านี่เกมอะไร
มันไม่รู้เก็บอะไรเหมือนกันแล้วเราเข้ามาทำไมอะเราออกไป
เฮ้ยอย่าเอา เหมือนว่าจะเป็นอาหารนะคะที่เรากินได้
เราจะเป็นอาหารใช่ไหมได้ครับเชฟครับผมพร้อมต้มแล้วครับเอาผมไปต้มที เชฟ
เราต้องสั่งอาหารตรงนี้
อ๋อดูว่าเราต้องเป็นอาหารขอเรื่องหน่อย
เขาบอกว่าสวัสดียินดีต้อนรับ อุ้ยเอาอะไรดีนะ เรียกกัน
เราขอ ยำเบอร์เกอร์ ชีสเบอร์เกอร์
มันมีให้เพิ่มด้วยนะ
อ่ะ place order เลยนี่อ่ะ
ฉันอาจจะสั่งของกินมาเยอะบ้างไม่เยอะบ้าง ก็จะมีอะไรนะ ของกินให้หลายอย่างเลย ดูดิ เอาแค่นี้ก็พอแล้วไม่ได้สั่งเยอะ รออีกสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรานะคะก็จะขึ้นไปด้านบนแต่ขึ้นไม่ได้นะคะ
เออ มีพนักงานลงมาไม่ได้
งั้นเดี๋ยวเรามานั่ง อะไรนะ
พนักงานลงมาไม่ได้
ลงได้มาเร็วบายนี่
พนักงานติดบั๊ก โอเค
เดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้ก็ได้ เฮ้ย
เบอร์ตันดูนี่
รับคำ
เบอร์ตันดูนี่
ฉันไปแล้วฉันไปรับแล้วฉันไปแล้วไป
อันนี้คือยำเบอร์เกอร์ อันนี้คือเบอร์เกอร์เนื้อเฉยๆเนี่ยดูดิ
เยอะ
แล้วก็นี่คือชีสเบอร์เกอร์ เพิ่มชีสมา
ใช่ งั้นเรามานั่งนี่กันดีกว่าโอเค แต่ว่าไม่มีคนนั่งเราไม่เอาดีกว่า แต่ตรงนี้ก็ยังนั่งนี่ไปนั่งตรงนู้นก็ได้
มันจะมีคนมานั่งเราไปก่อน
นั่งนี่ก่อน นี่ไป
มันนั่งไม่ได้
นายต้องกดที่มันขึ้นให้ดู
นี่ไง ความแชร์
ฉันไม่ได้สั่งอะไรเลย
คนนี้ออกไป คนเนี้ยมาทำไมเนี่ย
โอ้ว้าว
มันเบอร์เกอร์เอาเบอร์เกอร์
รู้สึกว่ามันจะ
เอ๊ะ
อ่ะฉันให้
ไม่เป็นไรอยากกิน กินง่ำ อ่ะง่ำ
ให้เขากินด้วย เออรู้ว่าหรือว่าเขาจะรู้จักช่องนี้
จริงดิ ถ้าสมมติเขารู้จักแสดงว่าเขาต้อง add เรา เรา add เรา
ไม่แอดหรอก
โอเคเขาไม่รับ add แสดงว่าเขาไม่รู้จัก
แค่มานั่งด้วยไม่มีเพื่อนมั้ง
<laughs> ก็ใช่เขาเข้ามาเล่นคนเดียวอะ หรือว่าเขาจะเอาเพื่อนมาถล่มตอนสุดท้ายก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
มีคนจ้องหรือว่าจะเป็นเพื่อนนั่นไงน่าใช่หรือเปล่า
นั่นไง ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
มันยืนแบบนี้ก็ไม่ใช่ก็บ้าแล้วโบตัน
โอ๊ย
มีตรงกลางไว้กัน หนีแหละบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้
ดีดีกว่า ไปสั่งใหม่ก็ได้
ไปสั่งใหม่ไป โดนบังก็แต่เฮล แล้วขอเบคอนชีสเบอร์เกอร์แล้วก็ขอแซม แล้วขออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันมีของเต็มเลย แล้วขอจัมโบ้ไฟ
กินเยอะๆเลยก็ได้ วันนี้ฉันเลี้ยงเอง
โอเค
เอา10 ชิ้นให้หนำใจดู ขอแค่นี้พอค่ะ
กลับมานั่งที่เดิม
ไปเรามานั่งกินตรงนี้กัน
ไหนโบตัน
เอ้า
นี่
ฉัน
หาที่นั่งสองคนพยายามหาที่นั่งสองคนให้ได้
ไปไป ไปไปไป
ไม่ใช่เขาว่ามาเหยียบอาหารเราเลย
เอิม อืม ขอ
โอเคขอที่นั่งสองคนตรงนี้อ่ะ
ส้ม บาย
งำ
<laughs> อยู่กันเลย อยากเข้า เร็ว ที่นั่งคนเดียว
นี่ไงที่นั่งสองคนโบตัน
บายงั้นเราไปเข้าร่วมกลุ่มกันไหม
Let's go ก็เข้าร่วมกลุ่มมาแล้วเราจากเมื่อกี้ โอเคนะก็เริ่มกินมาแล้ว
เดี๋ยวเราไปกินต่อกันเลยเย้
เราจะไปดูชั้นสองกันครับว่ามันจะสวยสักแค่ไหนกันหลังจากที่เป็นกลุ่ม member
เดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อนก็ได้นะ
ไม่ใช่ว่าอาหารแคชเชียร์ข้างบนไม่มี
เย้
สั่งอาหารกัน
โอ้ว้า ว แล้วก็สั่งใหม่หมดเลยนะคะ
ใช่ครับสั่งใหม่หมดเลยครับผมขอเบคอนชีสซี่ชูซี่ชุด แล้วก็ผมขอจัมโบ้ไฟ
เอาอะไรอีกดีนะ
รอรับออเดอร์ตรงนี้
คือ
โอเครับเลย
แค่นี้ก็พอแล้ว เราไม่ได้เอาเยอะนะคะ เอาแค่7-8ชิ้นก็พอ
โอเค
เดี๋ยวเราขึ้นไปรอเลยก็ได้นะ นี่ขึ้นได้แล้ว นี่ VIP จริงๆว้าวสวยมากเลย
ว้าว จริง
ถึงแล้ว ถึงแล้ว เดี๋ยวฉันไปเอาอาหารก่อนนะ
จ้า
เย้ เดี๋ยวเราขึ้นไปกินกันเลย บายเสร็จยัง
ยังมี VIP อีก
โอ้โห ไหน อันนี้วิว VIP นะคะ เฮ้ย แต่ก็โล่งเลยนะ
เออ
นั่งนี่ก็ได้ ไม่ได้สั่งเยอะ ว้าว ฉันสั่งไก่รสเผ็ดมา จะกินอะไรก็เชิญ
โอเค เราจะสั่งจัมโบ้เฟรนช์ฟราย เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ แล้วก็เบอร์เกอร์
<laughs> มีแต่เบอร์เกอร์ทั้งนั้นเลย
ใช่
เออ เยี่ยม อร่อยมากเลย
อืม ใช่
ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ <laughs> มันเงียบมาก
เยอะ แหละ
ก็เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวอย่าลืมติดตามดูอีกด้วยนะคะ
มันแบบ
ช่องใบด้วย
อ้าว
เย้
มีซอสด้วยท่านผู้ชมไม่รู้ว่าซอสนี่สั่งมาจากไหน
<laughs>
อ่า
ยังไงก็กินไม่หมดหรอก เยี่ยม
ตักกินรัว
แก่ไปเยอะเลยนะ
อิ่มแล้ว
80 ยังเนี่ย น่าจะกว่านะพ่อนะนั่งไม่ตรงแล้ว
มันมีรถเจเปกอยู่ข้างๆเรามาตามดูดิ
ไซส์การเงิน
ไหนรถเจเป
อยู่ข้างๆเราน่ะ มันเจเปกแบนด้วย
เออ มันเงียบจังเลย
เออ
งั้นเดี๋ยวเราไป ไอ้นั่นไหมแกล้งคนอื่น
อะไรนะ
แกล้งคนอื่นดูไหม
ทำไงอะ
ไม่รู้ดิ
เอาซอสเทใส่เขาเหรอ
ไม่ใช่
โอ้ยเวียน
หนึ่ง
หมดยังข้าวไปจานไปเก็บห้องครัวลูก
สอง สี่
อืม
ห้า
อืม
หก
อืม อืม
เหลืออีกคำหนึ่งเนี่ย
อืม อืม อืม
ใบช่วยฉันกินเฟรนช์ฟรายหน่อย
อืม ได้เดี๋ยวช่วยกินนะ จุบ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 เอามาดิเอามาดิเอามาดิ มาดิมาดิมาดิก็กินไม่ได้ได้กินได้แค่ของตัวเอง
มี
อืม อืม
ไม่สั่งไซส์จัมโบ้มาเลยเหรอ
ใช่เราใส่ไซส์จัมโบ้เลย
เดี๋ยวก็อิ่มจนกินขนมหวานไม่ได้หรอก
อืม งาม เอ้ยมัน infinite ไม่ได้เฟรนช์ฟรายอะไรเนี่ยฮะ
<laughs> ไม่รู้ ว้าวอร่อยมากเลย
เหลือสองชิ้นสุดท้ายเหลือหนึ่งชิ้นหมดแล้ว จัมโบ้ เราไม่มีวันอิ่ม้นะเกมเนี้ย
เย เออ <laughs> เฮ้ยดูรถดูรถดูรถ
ฮะ ว้าว
มีแค่2 คันเอง
เฮ้อ
<laughs> แล้วรถ
เร็วมาโต๊ะเขาหมดแล้วมันจานนี้หมดด้วยรวบช้อน
สองการติดตามเป็น PNG อ่ะ เอาไว้
ก็ พอแค่นี้นะคะ
ใช่ครับคลิปนี้
เดี๋ยวเรามา เราใหม่อีกคลิปหน้านะคะมีใครอยากให้ ไปร้านไหนก็คอมเมนต์มาได้เลย
บาย